ก็ได้
โดย
หาอยู่หา
ตื่นมาแม่นึ่งข้าวไปคุมะแดง ไปหากินมะแดงให้แม่กินก้อนเนี่ยไปหาสะต่อย
ไปหาคุดไปหาอันไข่หมูแดงให้แม่ก่อน
โดย
เก่งเนาะ อ้ายพี่น้องเอ้ย สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่คนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพมาก็นั่งอยู่กก หมากกะแต้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าหมากกะแต้ก็เบิดยามมาแหละพี่น้องเนาะ พอดีว่าพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สิเข้าไปเยี่ยมไปยามทางเอ้ยสั่นเพิ่นพี่น้อง เข้าไปยินดีนำเราบ้านบางคูนเป็นผู้ อีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่โชคดีว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ ได้รับข่าวดีเรื่องเงินเรื่องซานที่ตอนเนี้ยพี่น้องน้ำใน ครบเสร็จเลยพี่น้องเอ้ยเนาะทางเพิ่ม เป็นผู้ ซื้อพี่น้องเอ้ยอ๋อมีทางผู้ใหญ่เพิ่นเนาะอุปถัมภ์ค้ำชูทางครอบครัวบริษัท ไปซะพี่น้องมีแต่สิเข้าไปยินดีนำเราพี่น้องเอ้ยแต่มื้อใดเพิ่นสิได้วางแผนเฮือนแผนซานเนาะ อ๋อสูงแท้ เฮ็ดว่าล็อกเอาดีบ่นะ โอ้เก่งเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ โห มาเด้อ เพื่อนตาดำคลือคลือมาจั่งได
สบายดีลูกพี่ยาว
โดย
ยังไง เรียมมากระเต้ตกจากหัวบ่แม่นเนาะ
แม่นอยู่แต่เพิ่นยามแต่บ่เตียงเลย
โอ้
ยามแต่ว่าสิเข้าไปพุ่นละ
คิดว่าคิงข้องนั่งกระโปดบ่ไม่
จะคักไป
ไป ข้าวกินน้ำนะบ่
เรียบร้อยแล้วแหละ
เออไปไปใช่
โดยเดี๋ยวค่อยไปหาไอ้สั่นโดยโอเคโดย
เข้าก่อน ได้
ทาง เฮือนซานเราเนาะป้าเด้อพี่น้องเป็นเอิดเติดพี่น้องกันเนาะ ป้า เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปส้มก่อนพี่น้องกันเนาะ ทางน้องๆ เพิ่น เอ้า ยังอันนี้คุบหนูบ่ล่ะฮะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย กุนรถบ่ทางหมอน้อยล่มพี่น้องเอ้ยเนาะ ไป่ะพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย เข้าไปยินดีนำเราก่อนเนาะ ได้บ่ อยากได้บ่ ฮะให้ได้อยากได้บ่
อยากได้
ฮะได้ซื้อเอา
บ่มีเงิน
มีเงินว่ะ
มีเงินกะ หาแล้วเนาะ
หาหยัง
หาเงินแหละ ป้าลูกจะวัดบ่นี่เอ้ย
คนนี้นี่ลูกเฮานี่เพิ่นอยู่บ้านนี่เฮือนหลังนี้ คนนี้หลาน
นึกว่าลูกเจ้า หลายแท้ซะเหรอ
ลูกหาชีคน
ลูกจะสี่คนจะคนไหนเนี่ย
โดยนี่เด็ดนี่
ผู้น้อยบ่
โดย
ผู้น้อยนี่มาใช้สารนี่ลูกเจ้าบ่นี่น้อย
คนนี้เฮือนหลังนี้
ผู้หญิงนี่นะ
คนนี้ลูกเฮา
ผู้น้อยนี่ลูกเจ้า
โดย
นี่ก็แม่นบ่นี่
คนนี้หลาน
อันผู้นี้นะ
คนนี้ลูกเฮา
อันผู้ชายนี่นะ
โดย
อันนี้ก็แม่น
อันนี้ทองว่านอันนี้โบพันนี่น้ำกาอันนี้ทองลา
โดยเอ้ยเอ้ยสั้น เนาะ
โดย
ป้าเจ้าพี่น้องเอ้ย ยินดีนำเนาะ
โดย
โดยใช้พ่อเพิ่นไปใช้ใส่เอ้ย
เมื่อบ้าน
เมื่อวานเมื่อเฮ็ดหยังอะนะ
เมื่อน้องสาวเอาผัว
อ๋อเอ้ยสบายดีเด้อบ่
สบายดี
<laughs> เฮาก็ลืม <laughs> เลยอ้าวอยู่สบายคักแท้เลย
สบายดีลูกสบายดี สบายดีเอ
<laughs> ยิ้มงามเด้อมื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
อ เนี่ยสบายดี
เออโดยสบายดีล่ะ ผู้ชายบ่เอ้ย
โดยผู้หญิงผู้เดียว
สบายดี
โดยเอากินบ่ขนมนี่
ลิ้น
กิน
สบายดีก่อนจะกินขนมสบาย้ดีกันเถอะ
โอ ยขนมลายกินอยู่บ่อีล่ะได้ขนมลายเลย บ่เอาซะเป็นหยัง เอาบ่
เอาว่ะ
เดี๋ยวเอาไปกินมื้อใหม่เนาะ
อืม
เอาปั่นไว้ให้หมู่กินน้ำปั่นให้หมู่กินน้ำโดย
ใจ
สบายเด้
ขอบใจหลายเด้
อ
โดยโดยโดยเอาพี่น้องเอ้ย
อ
ป้าผู้โชคดีแม่นเอ้ยสั่นเนาะ
โด
พี่น้องเอ้ย
ย
ก็ สัมภาษณ์เราอยู่พี่น้องครั้งแรกเลยแต่เนาะ แต่ว่า ตอนนั้นก็บ่ได้ฮู้ว่าทางผัวเราป่วยเด้ เฮาบ่เอ้ยบ่ได้เว้าเลยตอนนั้นเนาะ
โดย
ตอนเฮามาสัมภาษณ์ครั้งแรกเนาะ
โดยเอื้อยบ่ได้เว้ามาหยัง
เอ้ยบ่ได้เว้าตอนมาแบบ
เป็นนิ้วมะขลัง
ใช่ลูกคนใหญ่นะ
นี่
อันใหญ่สุดบ่นี่
โดย
อ๋อพอแล้วบ่ลูกบัดนี้
พอสิพอ
พอแล้วว่าสิพอดอกพอแล้ว
<laughs>
เนาะ เฮ็ดแล้วก็เห็นหมดนี่ <laughs> หายใจบ่ออกแล้วเฮ้ยเนาะ
เดี๋ยวดู
พอแล้วเนาะ
โดย
ปรึกษาว่านี่จะไปสอนยังบ่ทำ
ไปช้อนปลา
ตอนปลา
ว่ะ
สอนปลาไปสอนอยู่ไสน่ะ
น้องมื้อนี้ก็มาแต่ไปหากินนี่
ไปหายัง
ไปหาปลา
หุ่นปลาอยู่คุนั่น
โอ้ไปหาไก่บ่
ไกล
ไกล
ไป
ไปชะแล้วได้ปลาหุ่นช่างเวน
แสดงว่ามีแต่ผู้นี้นะผู้นี้นะไปหากินเนาะ
กับผู้นี้
กับผู้นี้
โดย
ย่า
เก่งแท้อ่ะให้น้องกินแล้วล่ะแก้ๆให้น้องกินนะยันเดี๋ยวเพิ่นให้ เจาะน้ำเจาะในเรียบร้อยเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
เรื่องเฮือนเรื่องซานเด้บัดนี้
โดย
เพิ่นมาได้เรื่องเฮือนเรื่องซานเพิ่นว่าสิปลุกมื้อใดน้องเฮิมทางน้องเฮิมมาได้ได
ยัง แล้วห้องน้ำก็เราเช็ดเฮือน
เอาเฮ็ดห้องน้ำก่อนบ่
โดยเราเช็ดห้องน้ำก่อนยังปลูก เฮือนอีก
ตอนนั้นอยู่
ก็ห้องน้ำห้องในก่อนเนาะ
โดย
เออโดยเอ้าอันใดก็ได้คือกันพี่น้องเอ้ย
น้องนี่ลูกคนนั้น
ย้ายมาแล้ว
ใจละลายแล้วนี่ใจละ มีแห้งแล้วใดเนี่ย
มีแฮง
โดย
โยบ่มีแฮงจักสิว่าแนวใดแหล้วเนาะ
โดย
เท่าไหร่ล่ะเอ้ยเพิ่นขายดินนี่
8 ล้าน
8 ล้านเนาะป๊า
โดย
กว้างดีคำอยู่บ้านเฮาบ่ได้เด้นี่
อยู่บ้านนี่เท่าไรอยู่บ้าน
ฮะ
อยู่บ้านนี่
บ้านเฮานี่
โดย
ถ้าเป็นในเมืองเนี่ยน่ะทำแถวเขตบ้านเฮานั่นประมาณ300,000 บาท
บ่
<laughs> มันเป็น
อันนี้ก็8 ล้านทั้งน้ำอีกก็6 ล้านลาวมัน
อันนี้มัน เขตนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เขตนอกก็โอ้มัน
เราก็จ้างเขา พอดนี่แก2.3 ล้าน
กว้างดีอันนี้พี่น้องเอ้ยกว้างกว้างกว้าง คำอยู่บ้านบ่ยาวนี่ ทำอยู่ในเมืองแน่นะพี่น้องว่าไงแถวซิโนแถวหยังติดเทียมทางนี่100,000 200,000จักเพิ่นสิขายหรือบ่นี่200,000 บาทเพิ่นบ่ขายดอก เนาะ
โดย
เอาโอเคมายังอันนี้กี่โมงแค่เสร็จแล้วล่ะ
<laughs> นี่แพ้
<laughs>
เป็นหวัดขี้มูกย้อยบ่
เป็นบ้านกินขนมด้วย <laughs> โอ้ยเนาะ
เยอะๆมา
ได้หลายบ่ปลานะ
<laughs>
หืม
วันนี้หนาววันนี้บาลีไทยวันนี้โอ้ยหนาวหนาว
โดย
มาค่ำวันนี้
ได้หลายบ่ปลา
ได้หลาย
ได้อยู่ปะเนาะ มันปลาน้ำข้อนบ่ล่ะ
ได้
นั่น
มันปลายังอะนะ
อันนี้มื้อนี้ก็เล่าไปใส่ในป่าอยู่มอ
โอ้โห
หลาย
ปลายังอะนะ
เอามาให้เบิ่งด้วยลูก
ยังไงล่ะบ่าวเบิ่งแหน่
อย่าเยาะน้องนะลูก
อย่าให้ลูกอย่าให้อย่าหยอกน้องอย่าหยอกน้อง เออ เออปลาคอสะจะสะบ่คือจะสอนครับ
ทั้งชะทั้งช้อนปูนกันมาทางนี้นะ
ปลาลูกก็มีพี่น้องเอ้ย น้องแดง
ให้นายแน่
เออฮะ
ให้นาย
ให้นายแน่
ให้นาย นายนี่คือแม่นไผเอ่ย
โดย แม่ทั้งเอื้อยนี่แหละ
อ๋อ แม่ตู้
โดยเอาไปเวียนไหมลูก
เอาไปไว้ดู
อย่าน้องจับปริปลาดุกพาดมือ เอาได้เขาจับได้ลูก
ผู้ชายได้เนาะ
โดย
ยังลูก เมื่ออยู่นำบ่เมื่ออยู่นำข่อยบ่ แน่ นี่ อยากเมือนำข่อยบ่ฮะ นำข่อยบ่ ให้แท้ ฮะ โอ้เก่งเนาะผู้นั้นเนาะไปซาปลาก็ได้
โดย ตื่นมาแม่นึ่งข้าวไปคุมะแดง
หาอยู่หา
ไปหากินมะแดงให้แม่กินก้อนเนี่ยไปหาสะต่อย
ไปหาคุดไปหาอันไข่หมูแดงไว้ให้แม่ก่อน
โดย
เก่งเนาะโอ้จักปีแล้วเพิ่นน่ะ
ได้เลย12นะ
12บ่โอ้ยลื่นลูกเฮาปีเดียวนึง
โดยเราเคยหากินไปเคยไปกับเอื้อยตลอดตลอดแล้วเรารู้จัก แต่เราไปกับหมู่
บ่ได้น้องเพิ่นบ่ได้เรียนหนังสือบ่
บ่ เราเฮียนแต่ปีหนึ่งแล้วนะครูบ่ได้มาสอนหนึ่งเราออกเลย มาจะเฮียนปื้ออยู่เนาะบ่มีรถ บ่มีรถบ่มีราง บ่มีเงิน
บ่ง่ายๆอยู่นี่บ่มียาคูพี่น้องเอ้ยบ่มียาคูเพิ่นมาสอน
โดย
เอ้ยเนาะแต่ที่น้องเพิ่นก็เรียนอยู่เนาะ
โดย
12 ปีลื่นน้องสาธิตปีเดียวนึงพี่น้องเอ้ย น้องสาธิตเก่งหาอยู่หาปลาหาอยู่หากินเป็นที่ก็ดีเด้อเนาะ
โดย
ลูกบ่ยาวนี่บ่ได้ดอกซำนี้พี่น้องเอ้ยไปสาปลาให้พ่อแม่กินสิ
อันนี้ไปคู่มือ
จักปีนะจ๊ะ ยิ้มงามแท้
อันนี้ได้แล้ว
เจ้าว่าเจ้างามบ่ ฮะ เจ้าว่าเจ้างามบ่ลูก
บ
งามบ่
่
บ่สิลองถามบ่ เพิ่นฟังรู้เรื่องอยู่หรือบ่
ฮะ
รู้จักอยู่หรือบ่เฮาว่าหยัง
โหจัก
โอ้อีหล่า เจ้าชื่อหยังเกาะ
พอจะดีอาจจะอายนั่งดีแล้ว
เอาบักกับดีลูกบักกับดีบักกับดี
นั่งดี
ฮะ
สนุกา
ชื่อน้องกา
โดยว่ะ
แม่นบ่เอ่ย
แม่นเลย
ชื่อน้องกา โอ้ยเจ้าข้อยบ่ได้ถามเจ้า <laughs> เจ้างามบ่ ฮะ
ไปจักละถึงไปจะอ๋อ
บ่ <laughs> งามไผว่าเจ้าบ่งามแล้วว่าบ่ได้ว่าเจ้าบ่งามได้งาม งามเดี๋ยวก็งามเนาะก็แน่มันอันมันอาบน้ำอาบใน
บ่
เด้อเป็นผู้หญิงต้องสำอางเด้อ เนาะ เป็นผู้หญิงต้องสำอางพี่น้อง งามๆน้ำก็เพิ่นทังให้ดีนี่แหละเนาะ พี่น้องเอ้ย น้ำก็เพิ่นทางลุง
มื้อนี้เด็กน้อยบ่ได้อาบน้ำวานนี้โป้มเต็มทางเด็กน้อยมา
อืม
เรือนกุ้งนาง
คักบ่ลูกล่ะ คัก
งาม
คักบ่
คัก
คักบ่
เลย
เออ อาบม่วนบ่อาบม่วนบ่บัดนี้
ม่วน
ม่วน <laughs> เจ้าบ่ได้อาบน้ำห้วยคือเก่าแล้วว่าบัดนี้
บ่ไปมาแต่สะอาบน้ำ
เออ เออคักเนาะ พี่น้องเอ้ย คักๆแบบนี้พี่น้องแต่น้ำนี่น้ำกินต้องแบบน้ำห้วยคือเก่าเนาะ
โดยกิน
เพราะว่าเรากินบ่แล้ว
โดย
กับมันอยากเหม็นท่อ
แม่นละกินน้ำนี่บ่แล้วคือว่า
พี่น้อง ส่วนมากบ่มีไผกินดอก
มันทะเล
เนาะมีแต่น้ำใช้
ลงตักน้ำห้วยกิน
แม่นๆ ส่วนมากบ่มีไผกินดอกเข้าใจอยู่กินบ่แล้ว
โดย
มัน
ใช้เฮ็ดกิน
แม่นไว้ใช้แม่นไปต้มอิหยังก็ได้พอได้ตัวนี้
แม่
ไปต้มแกงได้ สะอาดอยู่ นี่คือน้องปัญญาเนาะพี่น้องเอ้ยปัญญายิ้มนี่ เออ อย่าคือปัญญาเรโนนะพี่น้องพระเอกหนัง เพิ่นว่าเฮ็ดห้องน้ำก่อนติเอื้อยติ
โดยเราบอกว่าเอ็ดห้องน้ำแล้วก็ยังเอ็ดเฮือน กินข้าวเนาะ เอื้อยจะแต่งกระโตกินข้าว
เอื้อยอยากกินข้าวบ่
บ่ให้น้องกินข้าว
อ๋อเอื้อยถามเฮาว่าสิแต่งข้าวให้เฮากินเฮากินมาเรียบร้อยแล้วเอื้อย
โดย
โอ
กินอาหารลุงเฮิมชื่อ
อืม
ลุงเฮิมชื่อชีลุงเฮิมเฮ็ดกินเอง
โอ้เราซื้อให้เราเฮ็ดให้กินบ่
โดยกินน้ำนำกันนี่
กินนำกัน
โดย
นะโอ๊ยระวังตกแล้วล่ะเอาน้องนะ เฮาน่ะกินแล้วเฮากินแล้วก็มา ออกมากินข้างนอกแล้ว
โดย
เอาเบิ่งล่ะอย่าๆน้องอย่าๆน้อง
ว่าให้นะพี่น้อง
เอาพี่น้องเอ้ย พอดีเอา คานไปดินน้ำอ้ายบ่ อืม ได้ลูกผู้นี้12ปีเนาะ
โดย
พอแล้วเด้อบัดนี้เอื้อยสี่คนผู้ดีงามเด้อลูกนี่เนาะ
โดย
ผู้ดีงาม
โดย
โอ้เป็นเอสันคนแรกเลยพี่น้องเอ้ยบ้านบางคูนนี่ชวนกินข้าวนำนี่ โอ้มีน้ำใจเด้อนี่เนาะโอ้
โดย
พี่น้องเอ้ย
<laughs>
เรามีน้ำใจแหละไปยังบ่เคยในบ้านบางคูนยังบ่ทันมีไผชวนกินข้าวจักคนเลยเอ้ย
โดย
เอ้ยคนแรกในชวนเรากินข้าวนะ ลมเนาะ คนคิ้วลบแท้อันนี้ บ่ บ่รู้ คนคิ้วเจ้าคือลบแท้ลบคือพ่อนะนี่บ่
แม่นแหละ
แสดงว่าพ่อเพิ่นลบคนคิ้วลบเออเป็นได้พ่อเพิ่นน่ะเราลืมถาม ตอนนี้ใครแน่ล่ะบ่
พอ เฮานี่แหละเป็นนิ้วมะขลาง
เจ้าเองบ่
โด
อ๋อ
ย
เป็นอะไรแน่จ้ะตอนนี้กินบ้านกินหยังอยู่บ่
อยู่แบบนี้ละเมื่อใดมันเจ็บก็อยู่แบบนี้
อื
อุ้มน้องเอาไปนะ
ม
เอานะ
อืมเจ้าบ่
โดยเป็นแต่ปีกายนี่
อ๋อเจ็บแฮงบ่เอ่ย
เจ็บแฮง
เจ้าบ่ได้ไปกวดบ่เพิ่นว่าแนวใด
เฮาไปกวดแล้วเป็นนิ้วมะขลังแล้วว่า เขาบอกว่าเป็นนิ้วมะขลัง8หน่วย
เพิ่นแนะนำแนวใดบัดเรื่องพืชเรื่องยา
เขาแนะนำให้กินยา กินยาพลเมืองกินยาแบบเฮาประสาทเฮาได้เคยกินยาแทน
ก็พวกบ้านพวกหยังแหละเนาะ
โดยมา
อื ม
เอื้อยบ่มีเงินบ่มีคำ สิเว้ายาบ่กล้าจะเว้าอยู่แบบนี้
เป็นมาปีปลายแล้วเนาะ
โดย
อ๋อเรานึกว่าผัวเจ้าเจ้าเองบ่ซะเป็นน่ะ
โดย
เออพี่น้องเอ้ย บ่ยาวก็บ่ได้คิดเลยว่าเป็นทางเอื้อยสั้นเพราะว่าตอนนั้นเอื้อยก็บ่ได้เว้าให้เราฟังเนาะว่าเอื้อยเป็นนิ่วเนาะ
โดย เอื้อยบ่ได้เว้ามาหยัง
อืมๆๆ เป็นจั่งใดเอื้อยเคยคิดอยู่บ่ว่าสิได้ลิ้นนำหมู่นี่
บ่ได้
บ่เคยคิดหรอกเนาะเราว่า
โดย
เพราะว่าสิเว้าแนวใดพี่น้องเอ้ย ก็คือ ถามมาบ้านมังคูนนี่ทางทีมงานนี่ถ่ายหลายก็หลายครอบครัวอยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่ก็บ่ได้หมายความว่าสิได้ทุกครอบครัวเนาะ
โดย
แต่ก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นทั้งครอบครัวเอสันได้ที่ผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่า อีโตนมาซั่นซะ เพราะว่าบ่ยาวจำได้ว่าบ่ยาว ถ่ายน้องเพิ่นตอนนั้นน่ะมีแต่น้องผู้นี้เนาะ
โดย
ครั้งแรกนะพี่น้อง แต่บ่ได้มีทางFC เพิ่นสนใจเอสันนะช่วงนั้นเนาะ
โดย
จนมาช่วงหนึ่งพี่น้องเลย จังมาบ่ถึงฮู้ว่าเราเป็นนิ้วพี่น้อง ดีใจพี่น้องเลยดินนี่เป็นดินไผที่ขายให้นี่
ดินอ้าย
อ้ายเจ้าเองบ่
โดย
อ้ายเจ้าแท้ๆบ่นะ
โดย
อันลุงอันน้องนางอะนะ
โดย
อ๋อแสดงว่าเจ้ากับน้องนางก็เป็น
โดย
น้าสาว
โดย
เป็นน้าสาวน้องนางบ่
โดย
อ๋อ อ๋อเป็นหลายดินหลายเว้ยไอ้นั่นก็ได้
เราปันนี่เราขายนี่
<laughs> น้ำมีที่หลายนะตามเบิ่งได้
โดยนี่ก็ดินลาวทางหลัง
โอ้ เสพาะส่งมา8 ล้านเฉพาะยังบ่ได้กว้างเนาะมันเป็นดินไอ้น้องเจ้าของพี่น้องเพิ่นปันให้ คำคือดินคนอื่นก็บ่ได้ย่ำจักแน่8 ล้านนี่
เขาบ่มีซ้ำแบบนี้ระดับ15 ล้านคนใด
อันนี้มันซ้ำดินเฮือนน้องตูนผู้ใดนี่เจ้าของเจ้ากว้างกว่าจักบ่เอ้ย
ของตูนบ่แม่นว่าค่าหัวบ่
ฮะ
ของตูนบ่แม่นว่าค่าหัวซื่อๆบ่
แม่น
ของเอื้อยนี่หลายนี่ฮอดแต่พี่
ของเอื้อยได้สิกว้างกว่าเฮาอ่ะ
ของตูนเท่าไรชื่อ
จักเพิ่นนี่เพิ่นว่า10 ล้าน
ยันแม่น
แต่ว่าสูสีกันนะพี่น้องเอ้ย สูสีเรื่องกว้างกว้างของมอมเนาะแต่เพิ่นก็ซื้อนำพี่น้องคือกันนั่นกะ
โดย
ต่างขอต่างซื้อนำไอ้น้องเจ้าของนะตามเบิ่งเนาะ
โดย
นี่ก็ไอ้สันก็ลักษณะเดียวกันพี่น้อง เราก็ ซื้อน้ำลุงเนาะซื้อน้ำอ้ายเจ้าของ
โดย
ซื้อตอนนี้
ลุงเฮิม
<laughs> ยังไหวคือไปเบิดแต่ไว้เล็ดเอาเบิดแหละนี่พี่น้อง
เนี่ยเด็กน้อยลิเมื่อกี้นี้
เอ้ยต้องเอาไปปลูกเลย
ตอนแรกไว้ชิปลูก
อย่ามันเด็กน้อยดินไปเบิดก่อนได้นี่ ต้นม่วงหมากใหญ่แน่นี่
โดย
หมากซ้ำหัวหมอนี่
ออมเชอน้ำไหม
ฮะ
ออมเชอไหมมาให้ลูกอีกหน่อยลิ
อ้อมใช่ไหมเดี๋ยวเจ้าเฮ็ดเด้อลูกเด้อ
โดย
ให้แหลดบดก่อนก็ได้ตอนแรกยังเฮ็ดเด้อ
ไผกะลินตีมือมัน
ตีมือมันด้วย เอาคัก เอาตลกดีเว้ยพี่น้องเว้ย ไปดินตีมือมันโดด เราบ้าบ่กล้าเล่นแล้วยันจะตี เพราะว่า จะเฮ็ดคอกไว้เด้อจะปลูกแล้วจะเฮ็ดหัวไว้ มัดหัวไว้ งัวสั่งบ่กิน มีงัวจะบ่เอ่ยอยู่บ้านนี่
มีงัวคนอยู่บ้าน
มีคุย
ควาย
โดย
โดยคุ้ยแบ้ มาหมูบ่มีหมู
เบ้นี่แหละตัวสำคัญนี่ งัวนี่ก็ซ้ำหนึ่งเว้ งัวกับเบ้นะอันตราย ต้นนี่ ระวังดีๆเนาะ โอ้ทำมาจะปลูกได้ในหมากมันใหญ่ได้เอ้ย
โดย
พันม่วง
มันห้าวสิยิงใช่กระทุน
<laughs> โหดหลายดีเนาะ
<laughs>
คำคนจับก็ตีคนมืออยู่เนาะ ไล่ เก่งแฮะ ไปเบิ่งน้องเด้อ แต่ว่าบ่มีหยังหรอกเอ้ยเฮามายินดีนำเอ้ยมื้อนี้เด้อ
โดย
ยินดีที่ได้ที่ดินตอนหญ้านี่แหละเนาะ
ขอบใจหลาย
เดี๋ยวอันตอนแรกก็กลับมาแล้วบ่ผัวน่ะ
ๆบูจักจักเรานอนจักเราเมื่อยังบูจัก เราบ่ได้บอก
อ๋อไกลบ่คือบ้านเพิ่นนี่
มารู้จักไกล
ไกลบ่
โดย
อืม อืมๆยังบ่ได้เห็นเลาจักเทื่อพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าไกลเติบเนาะ
โดย
เออ <laughs> ยิ้มงามแท้อาใส่ดีลูกเสือนะ เป็นผู้ระบ่าวบอกอยู่เป็นผู้หญิง จะมาตอนอาบน้ำอาบในเด้อ อืม <coughs> อาบน้ำอาบในให้มันเกลี้ยงมันกล้วยเด้อลูกเด้อ ขี้ไคลนี่ฮวกลูกเอ้ย <laughs> เอาโอเคเอ้ยเนาะมีแต่ว่า ดีใจนำเอ้ยเนาะ
โดยขอบใจหลายๆ
ดีมกดีใจนำเนาะที่มีผู้ใหญ่ เมตตา พี่ตูนสงสารทั้งเอื้อยเด้อเด้อ
โดย
ดีอกดีใจนำยินดีนำแล้วก็เรื่องเฮือนเรื่องซานก็กำลังสิตามมาพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเรื่องของน้ำของใน
โดย
ให้แล้วก่อนว่าซั่นโอ้ดีมกดีใจนำมีแต่ว่าเฮามายินดีนำบัดนี้
โดย
เอาเดี๋ยวเฮาไปป้าก่อนเอื้อยเด้อบัดนี้เด้
โดยขอบใจหลายๆเด้อให้โชคมานเด้อสาธุ
อโดยโดยโดย สา โดยโดยสบายดีก่อนเด้อล่ะ
สวัสดีไหมลูก
สบายดีจับอาบน้ำเด้ว่า <laughs> เดินด้วยเอาเอ้ยเข้าใจเข้าใจเอาไปแดงเฮ็ดทั่วเด้อไปแดงเด้อ
โดย
เอามาสิครับมาเบิ่ง แดดบดก่อนก็ได้ล่ะมันยังแดดอยู่
ทานั่นก็ด้วยทาคมคมเรียน
แดดเนาะ
ใครที่ให้เจ้าในที่ตาเนี่ยอะไรที่ยา
ไปพี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็น หัวสวนเนาะโอ้เฮ็ด แล้วแหละเนาะ เอ้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเป็นครอบครัวของเอ้ยสันเป็นผู้โชคดี เนาะก็ต้องยินดีแล้วก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทาง ผู้ใหญ่ทางลุงเฮิมเนาะที่ ได้มอบ สิ่งนี้ให้ทางบริษัทเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงสุขกายสุขใจและขอบคุณขอบคุณทาง FC เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องก็ที่เข้ามาติดตามนะครับชมคลิปของบ่าวยาวคือเก่าคือเดิมเนาะบ่าวยาวบ่หยังผิดพลาดไปบ่ถูกบ่ต้องกราบขอโทษและขออภัยเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับบ่าวยาวในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องลาพี่น้องลงเพียงเท่านี้สบายดี